นั้นเมื่อทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีเท่านั้นเอง ดังนั้นเช่นเดียวกันเมื่อเรารู้ว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้า พระเจ้าเรียกเราเนี่ยไปสู่การเปลี่ยนแปลง พี่น้องสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ก็คือว่าพระเจ้าเรียกเราสู่การเปลี่ยนแปลงพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่เรียกเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพื่อเราจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง นั้นในขณะที่เราไปสู่จุดที่ยังต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนแปลง พระคัมภีร์บอกว่าจนกว่าทุกคนจะจำเริญถึงความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ เมื่อจุดนั้นแหละทุกอย่างมันจะมาถึงจุดของความครบถ้วนมาถึงจุดของสิ่งที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นเมื่อเราจะเปลี่ยนแปลงเราจึงจงเปลี่ยนแปลง ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงชัดเจนขึ้นและเปลี่ยนแปลงสวยงามขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดในโลกนี้ที่จะสวยสดงดงามเหมือนการเปลี่ยนแปลงในพระเจ้า แต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งหลายนั้นเมื่อพระเจ้าเข้ามาเรากำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เราเปลี่ยนจากลูกกำพร้ามากลายเป็นลูกชายลูกสาวของพระเจ้าเป็นลูกที่มีพ่อ จากสิ่งที่ไม่มีสาราสีเรากลายเป็นคนที่มีสาราสีขึ้น จากที่เราไม่สวยสดงดงามเรากลายเป็นคนที่สวยที่สุดของสวรรค์พี่น้องรู้ไหม สวยที่สุดโดยที่ไม่ต้องไปเทียบกับใครโดยเทียบกับตัวเอง พระเจ้าให้มีมาตรฐานที่แต่ละคนจะไปถึง